สวัสดีครับผม วันนี้วันที่แปด เดือนสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ ก็ใกล้จะ สิ้นปีกันแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วันนี้พามาดู ผ้า นะครับ กระบวนการตัดผ้าของเรา จริงๆก็จะอยากจะพาไปดูทั้งหมดกระบวนการแหละ แต่เดี๋ยวดูการตัดผ้าก่อนนะครับ นี่งานเล็กงานน้อยเรารับหมดเลยนะนะครับ อันนี้งานพิเศษที่ลูกค้าสั่งมาเพิ่มนะครับ ก็ แยกเป็นไซส์ๆแล้วก็ตัดให้นะครับ อันนี้ เอ่อเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ลูกค้าออนไลน์นะครับ ลูกค้าออนไลน์สั่งมานะ จริงๆเขาสั่งประมาณพันตัว แต่อันนี้ตัดเสริมเพราะว่า ชุดชุดพันนั้นตัด โต๊ะนั้นตัดไปประมาณเก้า เก้าร้อย ประมาณนี้แหละ ประมาณแปดร้อย เก้าร้อยตัว แล้วเราก็ตัดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็จะได้ครบจำนวน ถ้าเกิดว่าลูกค้า อยากจะสั่งแบบพิเศษอะไรก็ก็สั่งได้นะครับ อ่าส่งแบบส่งไลน์เข้ามาคุยกันได้เลย คือแอดไลน์เข้ามาเลยก็ได้สะดวกด้วยนะครับสำหรับทางไลน์หรือว่าทางโทรศัพท์เนี่ยสะดวกเลยนะครับ มันเป็นช่องทางที่ติดต่อที่สะดวกนะครับ นี่เราก็ตัด ตัดแล้วกระบวนการต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ เอาผ้าที่ตัดแล้วเนี่ยไปเย็บนะครับ แต่ตอนนี้ดูการตัดก่อน นี่ผมไม่ได้เปิดเสียง เครื่องตัดนะครับ เพราะว่ามันจะดังมากเลยนะฮะคือ ปิดเสียง เครื่องตัดเพื่อที่จะบรรยายภาพอย่างเดียวนะฮะแล้วก็บรรจงครับบรรจงทุกงาน ตอนนี้นะ ตลาดออนไลน์เนี่ย เรียกว่าบูมมากๆเลยนะฮะ เมื่อก่อนประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยผมผมทำเริ่มทำ Facebook อ่าขยายตลาดออนไลน์ก็ก็ตอบรับดีนะ ยิ่งมาตอนนี้ยิ่งตอบรับดีเลยครับ ตลาดออนไลน์ค่อนข้างกว้างนะครับผมตอนนี้ก็ช่างก็จะเริ่มประกอบเป็นตัวแล้วนะครับ ทำอะไรทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เข้าสู่กระบวนการเย็บนะครับ จริงๆมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับ เย็บตั้งแต่อ่าตั้งแต่ทำกระเป๋าเลยละครับ เริ่มเริ่มตั้งแต่ทำกระเป๋าเลยครับแต่นี้เราก็ให้ดูเป็นช่วงๆว่ามีอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ก็จะเย็บขาเย็บ น่าไปเรื่อยๆแหละ ตามงานช่างอะครับ <laughs> งานเย็บงานโพ้งก็พอทำกันไปนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะทำงานเป็นแบรนด์ตัวเองก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับผม หรือว่าจะเอาตามรูปแบบที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็แบบแพทเทิร์นที่เรามีอยู่แล้วเราก็ สามารถลูกค้าสามารถสั่งได้เลยครับ นี่เป็นสต็อกที่เราเก็บงานไว้นะครับ คือเย็บเสร็จเนี่ยเราก็จะเอามารีดนะครับ พอรีดเสร็จเราก็มาพับเก็บไว้ เก็บไว้ในถุงเนี่ยครับ เพื่อรอ รอแพ็คส่งนะฮะ ก็ส่งทุกวันนะครับ ยกเว้นวัน วัน วันอาทิตย์ อ่า วันอาทิตย์ ยกเว้นวันอาทิตย์ไม่ได้ส่ง เพราะว่าขนส่งเขาปิดนะครับ เรื่องขนส่งเนี่ยเราใช้ขนส่ง เอ่อ ขนส่งเอกชนนะครับ ก็เขาก็จะไป ไปส่งให้ถึง ถึงบ้านลูกค้าล่ะครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศของสต็อกที่เราใช้เก็บงานนะครับ โซนพวกนี้จะเป็นโซนกางเกงขาสั้น ถ้าเกิดใครเข้ามาที่ร้านเนี่ยก็จะมาเจอภาพประมาณนี้แหละครับ <laughs> ก็เป็นที่เก็บผ้า เก็บสต็อก เก็บกางเกง ข้างล่างที่เป็นถุงเป็นกระสอบพวกนี้ก็จะเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าสั่งมาแล้วเราก็ เอ่อ ตอนนี้บ่าย ไอตอนนี้ช่วงเช้า บ่ายๆครับ บ่ายๆแล้วก็ออกไปส่งของครับ ตอนนี้ ตอนนี้ประมาณ เวลาประมาณ เอ่อ เที่ยง เที่ยงนิดๆนะฮะ เที่ยงนิดๆ แล้วก็เตรียมการกันฮะ ก็บางทีก็ช่างก็ แต่ว่าตรงนี้เป็นที่เก็บอย่างเดียวนะ ข้างๆก็จะทำงาน ที่เก็บนี่เราใช้เก็บผ้าอย่างเดียว ไอ้ที่ทำงานที่ว่าเย็บอะก็จะมีช่างเย็บอีกที ตรงนี้ไม่ใช่ช่างเย็บนะครับ ตรงนี้เป็นที่เป็นสต็อกเก็บงาน แล้วดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ ดูกันไปเรื่อยๆ เอาละ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีนะ